ลักษมีถามว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเศร้ากับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นริชชีบอกเขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณลักษมีบอกว่าคุณจะไม่ทำคุณรู้อะไรไหมเพราะฉันรู้จักคุณรู้ว่าคุณเคารพผู้หญิงมากจำครั้งแรกได้ไหมที่เขาแนะนำเธอให้รู้จักกับแม่ของคุณคุณบอกคุณเคารพแม่ของคุณมากที่สุดคนแบบนี้จะไม่สามารถทำผิดกับใครได้ตอนนี้คุณก็รักฉันมากคุณจะไม่มีวันทำร้ายฉันให้เจ็บปวดอันที่จริงคุณได้เอาความเจ็บปวดของฉันไปคุณเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดรองจากพ่อของฉันเธอเช็ดน้ำตาให้เขาขอให้เขาไม่ร้องไห้เธอรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขาเขาขอให้เธอไปนอนก่อนเขายังไม่ง่วงเธอบอกว่าเขาปลุกเธอแล้วตอนนี้จะมาไล่ให้เธอไปนอนเธอให้เขานอนก่อนแล้วเธอถึงจะนอนเธอบอกเธอมีเวทมนต์ที่จะทำให้คุณนอนหลับขอให้เขามากับเธอเธอพาเขามาที่เตียงห่มผ้าให้และนั่งลงข้างเตียงเขาจะลุกขึ้นถามว่ากำลังทำอะไรเธอบอกให้เขานอนลงแล้วเงียบเธอจะเล่นมายากลเธอวางมือที่ศีรษะของเขาลูบและเกาเบาๆอย่างเบามือขอให้เขาหลับตามาริชกาก็นอนครุ่นคิดบนเตียงมือก็กดสวิตช์โป๊ะไฟที่หัวเตียงไปมาคิดถึงคำพูดของแม่ที่บอกว่าเมื่อใดที่หญิงอื่นทำให้ชายรู้สึกรำคาญเขาจะกลับไปหาภรรยาเขาที่บ้านเช่นเดียวกันลักษมีเป็นผู้หญิงที่ดีริชชีจะกลับไปหาเธอและลักษมีจะให้ความสงบสุขแก่เขาตามที่เขาต้องการฝ่ายลักษมีพอเขาหลับและจับมือเธอเธอก็ยิ้มมาริชกาก็ผุดลุกขึ้นนั่งบอกตัวเองว่าเธอจะเลิกทะเลาะกับเขาจะพยายามทำให้เขามีความสุขเพราะเธอคือความสุขของเขาแม่พูดถูกแล้วไม่มีใครที่อยากจะอยู่กับคนชอบทะเลาะวิวาทและจากนี้เธอจะรักเขาให้มากเธอสัญญาริชีตื่นขึ้นเห็นลักษมีนอนกุมมือเขานั่งหลับอยู่ที่ข้างเตียงเขามองในมือถือเห็นว่าสายแล้วก็รีบดีดตัวจากที่นอนวิ่งจะไปห้องน้ำแต่หันกลับมาถามเธอด้วยความแปลกใจว่ามานอนที่นี่ทำไมเธอก็บอกมือของเขากุมมือเธอไว้เขาบอกทำไมไม่ดึงมือออกแล้วขึ้นไปนอนบนเตียงเธอบอกเธอรู้สึกดีที่เขากุมมือเธอไว้และเธอก็ได้กุมมือเขาเหมือนเราผูกพันกันเธอจะผละไปเขาบอกว่าต้องการอยากจะพูดอะไรบางอย่างเขาไม่ได้ไร้อย่างอายลักษมีงุนงงว่าเขาหมายถึงอะไร ริชีบอกว่าเมื่อวานนั้นคุณบอกผมว่าไร้ยางอายในงานเลี้ยงลักษมีก็แตะหน้าผากเขาบอกว่าเธอพูดหมายถึงตัวเธอเองไม่ใช่ตัวคุณในงานนั้นผู้หญิงจะมองว่าเธอเดินจูงมือเขาและจะตำหนิในความไม่เหมาะสมเธอก็เลยตำหนิตัวเองริชีก็บอกว่าคุณเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้ว่าชอบจับมือผมคุณโกหกหรือเปล่าลักษมีปฏิเสธเธอไม่ได้โกหกเธอชอบจับมือเขาเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ยังอ้ำอึ้งบอกให้เธอลืมมันไปลักษมีหยิบเสื้อผ้าออกจากตู้ริชีก็มองเธอแล้วรีบหันกลับไปลักษมียิ้มมองดูเขารัชชีคิดในใจว่าเขาอยากจะบอกเธอว่าเธอสามารถจะจับมือเขาได้ตลอดเวลาเธอมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นแต่เขาจะบอกเธออย่างไรดีว่าเขาอยากที่จะเอาสิทธินั้นกลับคืนมา มาริชกาโทรหาริชีเอ่ยอรุณสวัสดิ์ที่รักเธอถามว่ามีใครอยู่ที่นั่นไหมริชีบอกไม่เขากำลังคิดอะไรบางอย่างเธอขอให้เขามาที่บ้านเธอเขาก็ตอบตกลงคีรันสั่งให้คนรับใช้ทำอาหารเช้าให้มาริชกามาริชกาเข้ามากอดแม่คีรันบอกลูกว่าจะไปพบนีลามแล้วจะมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชกาคิดว่าริชีน่าจะรู้ริชีค้นหาเอกสารของโรงแรมในแฟ้มไม่เจอลักษมีจึงหยิบอีกแฟ้มส่งให้เขาบอกเธอจะลงไปทำอาหารเช้าโดยเร็วให้เขาริชีบอกไม่ต้องทำแต่เธอไม่อยากจะให้เขาไปทำงานโดยไม่ได้ทานอะไรเดี๋ยวใครรู้อาจจะตำหนิว่าภรรยาเขาดูแลไม่ดีเขาบอกว่าไม่มีใครว่าหรอกเดี๋ยวเขาจะบอกคนอื่นเองว่าคุณนั้นดูแลเขาดีมากเธอถามว่าจริงหรือเขาบอกไม่มีใครที่ดูแลเขาได้เหมือนคุณแค่คุณทำให้เขาหลับในตอนกลางคืนความเครียดทั้งหมดของเขาก็ได้หายไปฝ่ายมาริชกาโทรหาเขาเขาไม่รับคิดว่าทำไมเขาถึงไม่รับสายลักษมีเห็นโทรศัพท์เข้ามาเขาปิดเสียงไว้บอกว่าเป็นสายจากมาริชกาเธอก็โชว์หน้าจอให้เขาเห็นเขาตกใจถามว่ารู้ได้อย่างไรเขาไม่ได้บันทึกชื่อของมาริชกาไว้ลักษมีบอกมันถูกเมมชื่อว่า My Forever มันเป็นแบรนด์น้ำหอมของมาริชกาที่ใช้ดังนั้นคุณจึงได้บันทึกชื่อแบรนด์นี้ไว้เธอถามว่าเธอฉลาดใช่ไหม เธอขอให้เขารับสายส่วนเธอจะรีบไปทำอาหารเช้าเขาก็โยนโทรศัพท์ลงบอกว่านี่เขาเป็นอะไรไปเขาไม่ควรจะได้รับความรักจากลัศมีปัญหาของเขาคืออะไรหรือว่าเขากำลังตกหลุมรักลัศมีเขาคิดที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าแต่หันไปเห็นเสื้อของเขาวางไว้อยู่บนเก้าอี้เขาคิดว่าเขาควรที่จะอยู่ห่างจากลัศมีสัก 2-3 วันเพราะเขารู้สึกสับสนไปหมดมาริชกาคิดว่าเขาคงกำลังขับรถมาจึงให้คนรับใช้ชงกาแฟให้เขาและเธอคิรันมาพบนีลาม นีลามก็กอดเธอและพาเธอมานั่งคิรันถามว่าทำไมถึงโทรให้เธอมากระทันหันนีลามบอกว่าลูกชายของฉันรักมาริชกามากแต่เขาผิดสัญญาที่ให้ไว้กับฉันไม่ได้เขาอยู่กับลัศมีก็เพื่อฉันเขาเป็นลูกชายที่ดีแต่ฉันเป็นแม่ที่แย่ที่ทำให้ลูกตัวเองเจ็บปวดและไม่ได้พยายามรักษาความรักของเขาเธอจึงขอให้คีรันทำให้มาริชกาเข้าใจว่าจะไม่แต่งงานกับวิราชโดยนีลามรับปากว่าริชจีจะแต่งงานกับมาริชกาหลังจาก1 ปีถือว่าเป็นคำขอคิรันบอกเธอรู้ว่านีลามนั้นทำได้ทุกอย่างเพื่อความสุขของริชชีเธอเองก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อมาริชกาเช่นกันแต่เป็นอดีตสามีเธอที่โน้มน้าวให้มาริชกาแต่งงานกับวิราชตัวเธอไม่ต้องการให้ลูกแต่งงานกับวิราชอยู่แล้วแต่เธอทำอะไรไม่ได้เลยคาริชมาอยากจะแนะนำอะไรบางอย่างริชชีที่กำลังเดินผ่านห้องมาหยุดฟังและถามว่าต้องการคุยอะไรกับเขาเรื่องอะไรทั้งสามหันไปมองเขา อายุธและเนหาเดินชนกันที่ตลาดอายุธถามทำไมเธอมาที่นี่เธอก็บอกจะมาซื้อผักอายุธขอให้เธอซื้อมันฝรั่งสำหรับชารูไปด้วยกำลังจะผละไปเนหาก็แกล้งทำเป็นเท้าเคล็ดเขากลับมาหาเธอเธอขอให้เขาพาไปหาหมอเขาพาเธอไปที่รถของเขานีลามลุกขึ้นมากอดริชีเธอบอกว่ารู้ว่าเขาไม่มีความสุขรู้ว่าเขารักมาริชกามากและใจสลายหลังจากที่ได้ยินว่าคนรักของเขาจะแต่งงานกับวิราชแม่จะคุยกับมาริชกาอธิบายให้เธอเข้าใจ ริชชีบอกไม่จำเป็นจริงอยู่ก่อนนั้นเขาอารมณ์เสียเขาแค่รู้สึกเศร้าเมื่อได้ยินเรื่องการแต่งงานของพวกเขาแต่ว่าตอนนี้เขาโอเคแล้วนีลามบอกเธอได้ยินที่ทั้งสองคุยกันในห้องรับแขกได้ยินว่าฝ่ายริชชีก็รีบแทรกว่าใช่เราทะเลาะกันเขาไม่อยากจะให้ทุกคนและแม่จะต้องเครียดในเรื่องนี้พวกเขาตัดสินใจแยกทางกันแล้วมาริชกาไม่พร้อมที่จะรอเขาและเขาจะทิ้งลัศมีไม่ได้จนกว่าจะถึง1 ปีเขาต้องไปประชุมด่วนและผละออกไป ริชชีคุยโทรศัพท์ถือแฟ้มลงบันไดตรงมาที่โต๊ะอาหารลัศมีบอกอาหารเช้าพร้อมแล้วเขาบอกไม่มีเวลาทานจะต้องรีบไปลัศมีก็ดึงแขนเขาไว้ว่าบอกแล้วว่าคุณควรที่จะทานอาหารขอให้เขาทานสักหน่อยมีสายเข้ามาเขาบอกเขาจะรับสายและทานไม่ได้เขาก็บอกว่าเธอนั้นดื้อเธอก็ย้อนเขาว่าเอาแต่ใจริชชีถามว่านี่เธอว่าเขาเอาแต่ใจหรือลัศมีก็สีหน้าเศร้าว่าเธอใช้เวลาอันน้อยนิดรีบทำอาหารให้เขาเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่มีเวลาจะต้องรีบไปออฟฟิศเธอก็เอ่ยว่าเขาคงไม่สนใจเธอริชชีก็ปฏิเสธไม่ใช่อะไรอย่างนั้นเธอบอกอย่างน้อยควรจะเห็นอกเห็นใจในการทำงานหนักของเธอบ้างเขาจะยืนกินถามว่าบอกว่านี่คือการขู่กระโชกทางอารมณ์ชัดๆลัศมียิ้มดีใจบอกว่าเธอรู้ถามว่าเขารู้สึกไม่ดีใช่ไหมริชชีถามว่าเขาพูดตอนไหนเธอบอกต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วเขาถามว่าทำไมพูดแบบนั้นลัศมีก็ยิ้มว่าถ้าเช่นนั้นต่อไปสามารถทำได้ใช่ไหมริชชีก็แซวว่าคุณฉลาดมากนะสาวมุมไบวิเรนดาเดินมาหยุดมองพวกเขาริชชีก็กินไปด้วยคุยสายไปด้วยไม่นานเธอก็เข้ามาช่วยป้อนให้เขาสุชีพนำแก้วน้ำส้มมาวางและปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นและยิ้มผละไปลัศมีเห็นวิเรนดาจึงส่งสัญญาณให้ริชชีริชชีก็วางสายหันไปมองพ่อฝ่ายพ่อก็อ้ำอึ้งหาทางออกว่าเขามีงานกับสุชีพต้องการที่จะเรียกหาสุชีพแล้วรีบผละไปริชชีบอกลัศมีว่าเขาจะไปออฟฟิศลัศมีก็บอกเธอจะไปครัวทั้งสองก็เดินชนกันเขารีบคว้าตัวเธอไว้บอกให้เธอระวังเขาผละไปและหันกลับมาขอบคุณเธอสำหรับอาหารเช้าเธอก็โบกมือลาแล้วยิ้มปิดประตูกำลังจะเดินเข้าไปเสียงกลิ่งดังขึ้นเธอคิดว่าริชชีอาจจะย้อนกลับมาจึงไปเปิดประตูเธอเห็นวิราชและปู่ยืนอยู่ตรงหน้า อายุธพูดกับเนฮาอายุธพูดคุยกับเนฮาแต่เรื่องชาลูเนฮาขอให้เขาหยุดคุยเรื่องชาลูและหันมาคุยกับเธอลัศมีทักทายเชิญทั้งสองเข้ามาข้างในพวกเขาเข้ามาปู่ก็สวมกอดทักทายวิเรนดาหันถามคิรันว่าคุณอยู่ที่นี่คิรันก็ตอบรับลัศมีจะไปนำชามาปู่เอ่ยว่าจะต้องขออนุญาตก่อนวิเรนดาบอกปู่ว่าบ้านของลัศมีก็เป็นเหมือนของปู่เช่นเดียวกันอีกทั้งเธอก็เป็นเหมือนหลานสาวของเขาปู่บอกว่าที่ต้องขออนุญาตจากเธอก่อนนั้นเพราะพ่อแม่วิราชไม่ได้อยู่ด้วยเขาอยากจะให้เธอช่วยเลือกชุดแต่งงานให้มาริชกาวิเรนดาพูดอีกครั้งว่าแสดงว่าปู่ต้องการจะให้ลัศมีช่วยปู่หัวเราะบอกพวกเธอทั้งสองเป็นเพื่อนกันลัศมีจะรู้ว่าเธอนั้นชอบหรือไม่ชอบอะไรจึงอยากจะขออนุญาตยืมตัวลัศมีสักวันพวกเขาต้องการที่จะซื้อชุดแต่งงานให้มาริชกาวิเรนดาบอกไม่เป็นไรนีลามให้ลัศมีไปช่วยวีราถามลัศมีลัศมีตอบรับว่าการเลือกชุดแต่งงานให้กับใครสักคนนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเธอขอเวลาสักครู่เพื่อจะให้สุชีพจัดยาให้กับพ่อและย่าวิเรนดาบอกเดี๋ยวเขาบอกสุชีพเองลัศมีบอกนีลัมว่าเธอได้บอกสุชีพเกี่ยวกับเมนูอาหารเย็นนี้แล้ว อายุธพาเนหามาถึงบ้านเนหาบอกเธอเดินไม่ได้ขอให้เขาช่วยพยุงเธอเขาพยายามที่จะยกเธอและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับน้ำหนักของเธอจากนั้นเขาก็อุ้มเธอขึ้นไปข้างในชาลูก็วางจานลงเมื่อเห็นเนหาอยู่ในอ้อมแขนของเขาเนหาขอให้อายุธพาเธอไปที่ห้องชาลูสีหน้าไม่พอใจหนักริชีมาหามาริชกามาริชกากอดเขาบอกว่าเธอมีความสุขมากเขาบอกว่าแม่ของเธออยู่ที่บ้านของเขามาริชกาขอโทษที่โกรธเขาบอกว่าป้าโทรหาแม่แม่จึงไปที่บ้านของเขาริชีบอกแม่ได้ยินบทสนทนาของเราแม่จึงโทรหาป้าขอให้ป้าให้คุณนั้นรอ1 ปีแต่เขาบอกกับทุกคนว่าเราตัดสินใจแยกทางกันแล้วมาริชกาบอกเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้บอกพวกเขาว่าเรากำลังจะแต่งงานกันริชีบอกเขาไม่อยากจะทำลายความเชื่อใจของแม่มาริชกาบอกเราจะแต่งงานกันริชีก็บอกว่าใช่เธอโชว์ชุดของเธอริชีก็นึกถึงลัศมีเขาก็ชมขึ้นว่าสวยมาริชกากอดเขาและขอบคุณเขาคิรันมาถึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งสองก็ผละจากกันอายุธพาเนหาไปที่เตียงถามว่าเธอดีขึ้นแล้วใช่ไหม เนหาขอให้เขานำขมิ้นมาทาให้ชาลูเข้ามาในห้องอายุธขอให้ชาลูนำขมิ้นชันมาให้เธอก็ถามว่าเขาเป็นหมอหรือไงถึงได้มาสั่งเธอเขาก็ย้อนว่าแล้วเธอเป็นหมอไหมทำไมถึงได้อยากรู้ทุกอย่างจากนั้นเขาก็หันทำไปหยอกล้อพูดคุยกับเนหาทำให้ชาลูสะบัดป๊อบเดินออกไปนอกห้องอายุธบอกเนหาว่าเขานึกขึ้นมาได้ว่าเขามาเพื่อจะพูดคุยกับชาลูเพราะชาลูกล้าเรียกเขาว่าไอ้สารเลวเขาจัดแข้งขาให้เนหาเหยียดพักผ่อนเขาบอกเขาจะออกไปจัดการกับชาลูคีรันถามริชีว่าเขาพูดอะไรกับแม่ของเขาแล้วเขามาทำอะไรที่นี่มาริชกาบอกเราทั้งสองเลิกกันแล้วตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันเธอก็บอกว่าวิราชเป็นเพื่อนที่ดีริชีและลัศมีนั้นถูกสร้างมาเพื่อกันและกันริชีนึกถึงคำพูดลัศมีที่เธอรักเขาเขาก็บอกว่าเขาจะต้องไปแล้วมาริชกาขอให้เขาพาเธอไปที่สำนักงานด้วยคิรันคิดว่าหากมาริชกาจะเดินหน้าต่อไปก็ไม่เป็นไรเมื่อออกมามาริชกาบอกว่าเราจะไม่ไปออฟฟิศแต่ว่าจะไปช้อปปิ้งเธอต้องการชุดเจ้าสาวอย่างที่เธอต้องการวิราชและปู่และลัศมีมาถึงที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ลัศมีบอกว่านี่คือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มากเธอนึกว่าจะเป็นร้านเล็กๆที่นี่ใหญ่โตมากมายไม่รู้จะเลือกอย่างไรหมดใหญ่โตมากมีเสื้อผ้าสำหรับ10หมู่บ้านทีเดียวปู่บอกเพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วมาริชกากับริชีอยู่ในรถเธอบอกว่ารู้ไหมชุดเจ้าสาวนั้นสำคัญสำหรับเจ้าสาวขนาดไหนริชีก็นึกถึงการซ่อมชุดที่เสียหายของลัศมีเขาก็เอ่ยต่อมาริชกาว่าเขารู้มาริชกาบอกให้เขาเตรียมเงินล้านได้เลยสำหรับชุดของเธอชุดจะต้องซื้อโดยทางครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวและเขาคือตัวแทนของทางเจ้าบ่าวชุดแต่งงานนั้นจะต้องเป็นสีแดงหรือไม่เธอก็อยากได้ชุดเจ้าสาวเป็นสีเขียวหรือสีชมพูริชีก็มองดูมาริชกาที่ยังร่าเริงคิดว่าไม่ใช่แค่ชุดแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์และความไว้เนื้อเชื่อใจที่มันสำคัญกว่าเขาเรียนรู้เรื่องนี้มาจากลัศมี